คุณสมศรีคือแม่ผมเอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ2อาทิตย์หลังจากคุณสมศรีเขาเสียไปแล้วเนาะ ก็จะมาเล่าความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศภายในบ้านก็แล้วกันนะครับ ตัวผมเองก็ยังนอนอยู่ชั้นล่างอยู่ข้างเตียงคุณสมศรีเนาะ เพราะว่าเตียงเขายังไม่มาเอา เพราะว่าเราก็บริจาคให้ที่หนึ่งไป แต่ว่าเขาก็จะมีรอบในการมารับของนั่นแหละนะครับ ตัวผมเองที่ยังนอนข้างล่างก็รู้สึกว่าถ้านอนข้างบนมันรู้สึกว่ามันจะเหงาๆอ่ะ คือ มันจะกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ เพราะผมเองก็เป็นพวกแบบว่าถ้าอยู่ในห้องก็จะอยู่แต่ในห้อง จะกลายเป็นว่า สมาชิกในครอบครัวมันไม่มีจุดรวมศูนย์กลาง นะครับ ผมก็เลยแบบนอนข้างล่างมันยังแบบพี่สาวลงมาพี่เขยลงมาเขายังเห็นเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ อารมณ์เหมือนเห็นแม่ตอนที่เขายังอยู่อะเนาะ เฮ้ยโทษทีนะครับ2อาทิตย์แล้วยังปรับอารมณ์ไม่ได้เลย คือเวลา พูดถึงหรือ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะร้องไห้ตลอดเลย คือ ตั้งแต่แม่ป่วยเนี่ย แม่ก็จะอยู่กรุงเทพเนาะ แม่ก็จะเป็นศูนย์กลางในบ้าน ไม่ว่าจะไปไหนอะไรยังไง กลับมาก็ต้องเห็นแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ ก็เห็นแค่รูปถ่ายเนาะ แล้วก็คลิปที่ผมถ่ายไว้ ซึ่งบางทีผมก็ไม่ได้เอาอัพโหลด เพราะว่า ก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าหลายคนจะรู้สึกว่าเอาแม่มาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็ถ่ายไว้แหละ เวลานึกถึงก็ ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามที่เขาเล่ากัน3วัน7วันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมไม่มีเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาก็น่าจะไปดีหรือเปล่า ไม่มีเสียงไม่มีฝันไม่อะไรเลยสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ที่ยังรู้สึกเสียใจอยู่ก็คือบางทีเรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่เต็มที่ให้กับเขา เพราะว่า เขาป่วยมาค่อนข้างเป็นระยะเวลานานเนาะ บางทีเราก็รู้สึกว่า ทำอะไรเป็นกิจวัตร เวลาเราทำอะไรเป็นกิจวัตรนานๆน่ะ มันก็จะรู้สึกว่าชินชาแล้วเรารู้สึกไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเขามาก แล้วเราก็ยังรู้สึกว่า เขาน่าจะยังอยู่อีกเนาะกับเราอีกได้เป็นระยะหนึ่ง เพราะว่าเราก็ทำใจแหละว่าไม่มีใคร จะอยู่ค้ำฟ้านะครับ เพราะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องไปเหมือนกัน แต่ว่า ดูเตียงนะครับ ตอนนี้คุณสมศรีเข้าโรงพยาบาลรอบ2ก็ ยังไม่คิดว่าเขาจะไปเนาะ ก็คิดว่าก็ยังปูเตียงรอเขากลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเขาไปเราก็รู้สึกว่า เสียใจในการกระทำบางอย่างหรือว่าการกระทำตั้งแต่เด็กจนโตที่เรารู้สึกทำไม่ดีหรือทำอะไรให้แม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอนึกย้อนมันก็เสียดายที่ คือบ้านนี้เราปากหนักเราไม่เคยบอกรัก แม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบรู้สึกเสียใจค่อนข้างเยอะ มันก็เลยแบบเป็นอารมณ์แบบเวลาคิดถึงแม่เราก็ยังร้องไห้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทั้งๆที่เขาก็ไปมา2 อาทิตย์แล้ว ก็เลยอ่ะ เรายังจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ สิ่งที่เรารู้สึกทำแล้วมันสบายใจคือการ ไปวัดทำบุญเราไม่รู้หรอกนะว่าทำแล้วเขาจะได้หรือเปล่าหรือบุญมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าการทำบุญมันคือความสบายใจที่เราได้ทำนั่นแหละ ก็เลยเข้าใจว่า คนมีอายุหลายๆคนเวลาที่เขาเห็น คนที่เรารักค่อยๆหายไปทีละคนสองคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนาะจนเหลือเขาคนเดียวในวาระสุดท้ายบางคนก็เลยหาไปพึ่งกับธรรมะหรืออะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ใจเขาอยู่ ได้อันนี้เลยก็เข้าใจในจุดนี้ นะครับ ก็ ไม่รู้แต่ละบ้านหรือว่าแต่ละคนเขามีการทำใจยังไงบ้างแต่ว่าอันนี้ก็พยายามแหละ แต่ว่า ก็ยัง แอบร้องไห้ตอนอยู่คนเดียวอยู่นะครับ อันนี้ก็ พยายามปรับ จากที่เคยชอบอยู่คนเดียวก็ ออกไปกับพี่สาวบ้างเพราะว่าพี่สาวจะไป เหมือนไปเที่ยวกับ ญาติๆอะไรเงี้ยเราก็พยายามไปกับเขาเพื่อไม่ให้เราคิดเยอะคิดมากแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาไปก็เป็นไปทำบุญตามวัดอะไรเงี้ยเนาะคือไปแล้วมันก็ได้สบายใจได้ทำบุญให้แม่ให้พ่ออะไรเงี้ย แต่ก็แปลกอีกอย่างคือตอนที่พ่อเสียเราไม่ได้เสียใจอะไรขนาดเนี้ยอาจจะเพราะว่าพ่อเขาไปกระทันหันเรายังไม่ทันได้ดูแลอะไรแบบจน รู้สึกเสียใจมากถึงขั้นกับของแม่นะครับเพราะว่าของแม่ดูแลเองมาค่อนข้างนาน ก็เลยรู้สึกแบบเสียใจค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดคุยเรื่องของการบริจาคของกันแล้วกันเนาะ ว่า อะไรมันเหมาะในการบริจาควันนี้ก็มาคุยกันแค่นี้แหละเพราะว่า อยากมาทำคลิปพูดคุยกันนะครับ แก้เหงา ยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันเนาะ จะได้หาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลคนแก่สูงอายุหรือข้อมูลสุขภาพมาแชร์กันในคราวหน้าอีกทีหนึ่ง ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับคุณสมศรีคือแม่ผมเองครับ